สวัสดีครับ พบกับคลั่งรักสตอรี่นะครับ เป็นอีกรายการหนึ่งของทางช่องทาง Demo Podcast นะครับผม เราจะมาอธิบายกันสักหน่อยนะครับ ว่าทำไมเราถึงอยากทำรายการเชิงนี้นะครับ โดยคำว่าคลั่งรักเนี่ย หรือว่าที่ภาษาอังกฤษที่เรียกว่า Limerence เนี่ย หมายถึงอาการตกหลุมรักในระดับมากที่สุดของอาการหลงรักนะครับ จากการทดลองนะครับ ยังพบว่าบรรดาคนที่มักมีอาการคลั่งรักเนี่ยจะผลิตฮอร์โมนที่แตกต่างจากคนที่มีลักษณะรักใคร่ใครสักคนในระดับปกติทั่วไปนะครับผม เราจะพยายามนะครับนำอัตชีวประวัติเนี่ยของบุคคลต่างๆ มานำเสนอเรื่องราวดีๆของเขาในด้านดีเพียงด้านเดียวนะครับผม เมื่อเราทราบถึงด้านดีของบุคคลท่านนั้นๆแล้วเนี่ย ค่อยมาพิจารณาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าท่านชอบหรือไม่ชอบเขา สิ่งนั้นอยู่ที่ตัวของท่านแล้วครับสำหรับ EP ที่1นะครับก็จะเป็นราชวงศ์จักรี